Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ อันนี้เราก็กลับมาเข้าสู่ช่วง Icy Reviewer อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของพัสดุที่สั่งมานะคะ ตอนนั้นเคยทำคลิปเอาไว้นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้ เปิดเข้ามาเลย นี่มันก็คือ หม้อไฟร้อนนั่นเองนะคะ
อะไร
จะเป็นหม้อไฟที่สั่งมา อันนี้ก็จะเป็นของกล่องของไทย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของต่างประเทศนะ อันนี้จะเป็นรสเส้นหมาล่านะคะ อุ้ยวุ้นเส้น
วุ้นเส้นข้างล่างมันมีลูกชิ้นด้วยนะ
อันนี้เป็นสาหร่ายกับเนื้อปลาเหรอคะ มันเป็นลูกชิ้นปลานะเนี่ย อืม อืม อร่อย
วุ้นเส้นเหนียวดี
เหนียวนุ่ม หอมมากเลยอะค่ะ อันก็มีความเผ็ดเบาๆนะคะ เครื่องปรุงไม่ได้รสเค็มมากขนาดนั้น
มีลูกชิ้นอะไรไม่รู้
อร่อย อืมลูกชิ้น น่ารักมากเลย
แต่ลูกชิ้นค่อนข้างเค็ม
ใช่ลูกชิ้นเค็มเดี๋ยวเราจะมาลองดูซุปเห็ดชิตาเกะนะคะ สีคล้ายๆแกงเขียวหวานเลย
โอ้หม่าล่าสีแบบแดงมากอ่ะ
หน้าแดงเลย
รสชาติใช้ได้เลย
เฮ้ยเผ็ดกลิ่นแปลก
รสชาติ เผ็ดเผ็ดชาๆเลยหม่าล่า
ๆ อันนี้สาหร่ายเหรอคะ หนามากเลย ก้อนนี้เป็นลูกชิ้นยักษ์นะคะ ไม่รู้เป็นลูกชิ้นอะไรมีลายด้วย เดี๋ยวมาลองชิมเลย อืม เต้าหู้เป็นเนื้อแบบแป้งๆ ไม่ได้ชัดกลิ่นปลาค่ะ
โอ้โหรสหม่าล่าของจีนเขาก็แบบ
เข้มข้นไส้กรอกหม่าล่า
นี่เป็น
เส้นอะไรอะคะเนี่ย เส้นใหญ่ รสชาติเค็มแล้วก็เผ็ด
อืม
อ่อน
เอาฝาลอง
ๆฮะ
กินเส้นดูเส้น
อ่ะลองเส้น
โอ้โหเส้น
เส้นมันใหญ่
เส้นไหลมาก
ว้าหัก <laughs> เส้นหัก อืม นุ่ม เอ้ยมันเหนียวนุ่มมาก
อืม
อืม เด้งดึง
ร้อนนะโอ้โห
จืดเหรอคะ
อืม แล้วบนจืด
อืม อร่อยอ่ะ อ่ะอุ๊ย อืม
แต่รสชาติเหมือนกับหม่าล่าตัวนี้แต่หม่าล่าตัวนี้เหมือนจะชากว่า
มาเริ่มที่แซ่บซีดหม้อไฟไทยแลนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาบูน้ำดำนะคะ
ก็เหมือนซอสอะไรนะ เป็นเป็นซอส หวานหวานเค็มๆแค่นั้นเอง
อืม น่าอร่อยอ่ะ
แก่อันนี้นะรสสไปซี่
อร่อยค่ะ
รสไม่ใช่ต้มยำนะมันเค็มๆ เผ็ดเล็กๆแค่นั้นเอง
เหมือนกิน ขนมอ่ะขนมซองอะไรสักอย่างแต่มีกลิ่นผักชีหรือเปล่า ผักชีต้นหอม
เหมือนพวก ขนมที่มันใส่พวกผงปาปริก้าอะไรประมาณนั้น
ใช่ขนม ใช่ ค่ะ
นี่รสเผ็ดเกาหลี
ค่ะคล้ายๆต้มยำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ชอบที่เส้นมันไม่อืดอะค่ะเส้นมันยังแข็งอยู่ อร่อยรสชาติเหมือนกับ ต้มยำ
หรือว่าว่าเส้นมัน มันต้องร้อนกว่านี้
อืม รู้สึกตอนนี้เผ็ดไปทั้งตัวทั้งปาก
อืม
อ้อฟันออก
เดี๋ยวลองดูอันอื่นนะ
อ้าเผ็ด โอ้ยเผ็ด โอ้ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืมนะ
หอม
อืม
มันเป็นยังไงคะ
ก๋วยเตี๋ยวเลย เลยล่ะอืมแต่ว่า อันนี้ค่อนข้างจะเค็ม
หวานไหมคะ
เค็มก่อนแล้วรู้สึกหวานนิดๆตามมา
อืม เฮ้อมันร้อน
มันร้อนนะ
ไปกาวเข้าปากเลย เราเป็นคนที่กินร้อนแล้วจะอ้วกออกมาทุกครั้งเลยนะคะกินร้อนไม่ได้
เค็มหวาน
อืม
นี้รสค่อนข้างจะเค็มหวาน
ช่วยลดเผ็ดจากอันอื่นได้เยอะเลยค่ะ
ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดเลย
อันนี้ไม่เผ็ด
อาจจะต้องปรุงเพิ่มนะใครชอบเผ็ด
อันนี้จะเป็นราเมง
รสราเมงแข็งเหนียวนะอืม เส้นของจีนรู้สึกจะนุ่ม
นุ่มเหนียวเหนียวนุ่ม
เส้นเขาค่อนข้างจะดีเลยนะของจีนนะ
ค่ะ เส้นดึงๆไม่มันได้กลิ่นข้าวโพด น้ำมันดู บริสุทธิ์ไม่มีรสชาติ นอกจากเค็มแต่ต้องมาลองดูนะคะว่าเค็มหรือเปล่า
รสค่อนข้างจะอ่อน เทียบกับไอตัวก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเค็มเค็มหวานอันนี้ค่อนข้างจะอ่อนกว่า
ค่ะ ทำไมหนูได้กลิ่นข้าวโพดอ่ะหรือมันเป็นผักเหรอคะอันนี้ผักอะไรอะคะเนี่ย
ฟ้าไม่รู้
มันเป็นแบบฝอยๆซอยมาเล็กๆละเอียดละเอียดนะคะแล้วก็มีนี่ มีเม็ดงาขาวหนูชอบหนูชอบอ่อนๆ
เด็กๆเด็กๆกินได้ตัวนี้
<laughs> เด็ก
ไม่ค่อยเค็มด้วย
อืม อืม
อ่าโอเคไหม
สวรรค์เด็กน้อย
ต่อไปอันสุดท้าย
สุดท้ายเหรอคะเนี่ยหม่าล่า
รสหม่าล่า
หม่าล่าอีกแล้วโอ้ย
อันนี้ทำมาของไทยนะแต่ทำรสหม่าล่าของจีนมาเลย
มันดูว่าจะสู้ได้ไหม อุ้ย
แต่สีมันไม่ค่อยแดงนะ
หม่าล่า หม่าล่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
สีทำไมออกน้ำตาล รสอาจจะสู้ต้นตำรับ
กลิ่นเก๊กฮวยจริงๆ
จีนไม่ได้ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไป
ได้
ได้ไหม
ร้อน หวาน
หม่าล่าไทย
เก๊กฮวย
หรือว่าคนไทยอาจจะ อาจจะติดหวานนะ
ใช่ค่ะ
รสนี่แบบ
ไม่เผ็ด
ไม่ถึงเลยอะไม่ถึงหม่าล่า ของจีนนี่
ม้าชอบกินเผ็ด
รสชาติเจ้มจนมากของจีน
<laughs> ป้าวัยรุ่น มันร้อนทำไมหนูได้กลิ่นเก๊กฮวย
มัน ไอ้เป็นโควิดป่ะเนี่ย
อุ้ยมันหอมว่ะอุ้ยหวานเหมือนกลิ่นเก๊กฮวย
ดมก๋วยเตี๋ยวแล้วมากินเก๊กฮวย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ กลิ่นมันตั้งแต่สัมผัสแรกที่ได้กลิ่น
รสอาจจะสู้ต้นตำรับ
กลิ่นเก๊กฮวยจริงๆ
ของจีนไม่ได้
โอเคค่ะเราก็มาสรุปผลกันเลยนะคะ เอาอะไรดีอ่ะ อันดับแรกคิดก่อนดีกว่าว่าของจีนหรือของไทยดีกว่า
ไอชอบอะไร
หนูชอบเส้นของจีนอ่ะ แต่ว่ารสชาติ
เพราะว่าของจีน สามอันเนี่ยเส้นดีหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเหมือนกันอร่อย
อืม แต่เครื่องอันเนี้ยเยอะ มาชอบอันเนี้ย
อืม
รสชาติโอเคด้วยหม่าล่าสองตัว
อันนี้ก็อร่อยนะ
เอออร่อยแต่
รู้สึกว่าของไทยจะเค็ม
เครื่องไม่ดี
เน้นเค็ม คิดก่อน
มาเอาเนี้ยมาให้อันเนี้ย
งั้นก็อันนี้นะคะเป็นผู้ชนะไปเลย นี่เลย นี่เป็นรสปากเบิร์นนะคะ นี่เลยค่ะ winner ของวันนี้นะคะ โอเคค่ะ แต่อันอื่นก็จะเป็นรสชาติที่ออก basic basic นิดนึง
ถ้าให้สามอันดับป้าก็ให้ของจีนหมดเลยอ่ะ
<laughs> มันอร่อย มัน
อืม
มันรสชาติกำลังดี
ของไทยหม่าล่าไทยมันก็ไม่ได้อ่ะ
มันจะออกหวานหวาน
หวานเค็ม
ไม่ค่อยเผ็ดเลย โอเคค่ะ
ๆปิดคลิปเลย
ก็วันนี้เป็นไงบ้างคะ ถ้าอยากให้เรามารีวิวอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะโอเคคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะซากหลังจากที่กินเสร็จ หลังจากรีวิวเสร็จก็มาทยอยกิน กินเป็นมื้อเที่ยง ตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่ง รีวิวกันมาชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่เลย มาเคลียร์ซากพวกนี้ให้หมด